บายดีพี่น้องมื้อนี้สิมีเมนู หมกฮวก หมกฮวกกินแลงพี่น้อง ไปหาเลาะซื้อเพิ่นมื้อเว้นนี่ล่ะใส่ขี้เรียบร้อยแล้วฮวกน้อยกับฮวกกบผสมกัน ตำเคียงใส่ก่อนพี่น้อง บักพริกลงสี่ห้าหน่วยกับเกลือ ตะไคร้ซอยแล้วก็สิตำมุนๆใส่ ตำเคียงใส่หมกฮวก กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบุญสอนมาสดๆก็เลยอยาก ใหญ่ตาพ่องนั่นล่ะแม่ป้าท่องนั่นล่ะสอนมากก็เลยไป ขอซื้อเพิ่น ตำตะไคร้แหลกๆใส่ก่อนพี่น้อง อยากกินเมนูหมกฮวกมื้อนี้ ตำแหลกๆฮวกก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตำมุนๆ ตะไคร้ลง เอาบักพริกหน่วยลงผักอีเลิศ ผักอีเลิศใส่จักหน่อยผักอีตูอยู่หน้านั่นล่ะ ผักพริกหน่วย ลงไป หมกหม้อมื้อนี้อุใส่หม้อ น้ำปลาลงไป ผงนัวใส่ไปใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกปลาร้า ปลาแดกกะยายกินเฮ็ดเองซื้อปลามาเฮ็ดไว้ เป็นปีสองปีจังกินพี่น้อง น้ำปลาร้าหยอดลงไป คนให้มันเข้ากันแล้วก็เอาน้ำหยอดจักหน้อยแล้วก็ไปอูจักยี่สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็สุก กินข้าวแลงหมกฮวกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อิสานบ้านยายจีนอีหลีเด้พี่น้อง หาน้ำทงเลาะทาหาน้ำไห้น้ำหน้านี่ละมากิน น้ำหยอดจักหน่อย จักยี่สิบนาทีก็กินได้พี่น้องเอ้ย ข้างก่อนพี่น้องข้างแก๊สก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามยายจีนตาพองจ้าอยู่ท้องแต่งไทย ผ้ามวนอยู่อิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้อง ข้างแล้วประมาณยี่สิบนาทีก็กินได้ ยังหมอกำลังฝด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนเด้อค่ะเด้ออยู่อิสานบ้านยายจีนเด้อค่ะ